ไปไหนกันมาครับเนี่ย อุ้ย คันหัก โคตรใหญ่ 1.8 นะครับโอเคครับนะพลขอบคุณครับ ยางไวตั้นนะครับผม เหยื่อจากค่ายโคราชา ตีหมายนานะครับ อุ้ยหลุด อะไรวะ โอ้โหตามอากาศใกล้ๆดุมาก เหี้ยพัดไปติดเบ็ด เอ้ย
ลายเลย ตัวใหญ่ด้วย
ใช้ดี ลองใหม่ครับผม <laughs> ตรงฝั่งนี้เลย เฮ้อ
ย้ายปลา
เดี๋ยวปลา ยางไวตั้นครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาครับ โดน โดน โดนเลย นี่ครับผม ย้ำไปย้ำมาก็โดนนะครับ กบยางไวตั้นเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับผม กับปลาช่อนนานะครับ หมายตรงนี้เป็นหมาย นาน้ำท่วมนะครับ น้ำล้นบึงนะครับผม นี่ โอเคครับผม กบยางไวตั้นนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ เหยื่อนานัทโคราชา ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลองซ้ำดูอีกนะครับ ได้ตัวหนึ่งตรงนี้เมื่อกี้ ไวตั้นนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาครับ เหยื่อนานัทนะครับ ขนาด 3.3 นะครับ เหยื่อตัวเล็กๆ อ้าว เฮ้ยเซียนเซียนเซียนนะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตีไปริมทีเดียวนะครับ ไซส์ใหญ่เลย โอ้โห ส่งสายนิดเดียวลงคอเลยครับ เลือดสาดเลย โอ้โอ้โอ้ นี่นะครับ กัดเป็นกบยางไวตั้นครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ลงคอเลย เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของนานัทนะครับ โอ้ เลือด นี่นะครับปลาช่อนนาไซส์สวยมากนะครับ หมายก็เป็นหมายนานะครับท้องนา ผมตีไปริมๆฝั่งนี้ <laughs> กัดเลยที่แรกดันใส่ใหญ่นะครับตรงนี้ไม่เอา ผม กบยางไวตั้นเหยื่อจากค่ายโคราชาครับ ขนาด 3.3 เส้นนะครับใบหลิวตัดองศาพิเศษนะครับ เราปลาได้ดีมาก โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ ไวตั้นจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผม กบยางไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ กัดและกระชากเลยครับไม่ต้องส่ง กบยางไวตั้นนะครับ จากค่ายโคราชา อู้หมดยาแล้ว ลงมาเอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์วางไว้ข้างบนก่อน โอ้ยเป็นร่องน้ำนี่หว่า เดี๋ยว โอ้ย ปูไอช่อนครับตัวนี้ ไซส์ <laughs> เกือบน่า2 โลได้ ใหญ่จริง โอ้โห ดูครับผม ดูปาก ใหญ่จริงครับตัวนี้ น่าจะโลไปปลายนะครับตัวนี้ โคตรใหญ่ โอ้ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ กัดแล้วกระชากนะครับไม่ต้องส่งนะครับรถคันวัดเลยนะครับ เต็มปากเต็มคำครับกบย่างไวตั้นเหยื่อค่ายโคราชานะครับ ก็เป็นหมาย เนี่ยครับท้องนาน้ำท่วมนะตรงนั้นเป็นบึงนะครับ ตีไปฝั่งนี้วิ่งมาซัดเลยครับผม ยางไวตั้น เต็มปาก มีโลปลายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ ตาชั่งอยู่ใต้เบาะ ฝากไว้ด้วยครับผมเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับจากนัทโคราชาครับ ใหญ่จริง สุดยอดมากครับ รอซ้ำดูอีกครับ เมื่อกี้ไซส์โอ้โหใหญ่มาก ช่อนนา ช่อนนาออกจากบึง ใหญ่จริงครับเนี่ยวางอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ย โอ้ย คันหัก คันหักครับโอ้โห โอ้คุ้มไหมเนี่ย หักอีกแล้ว คันใหม่หักอีกแล้ว <laughs> มาตีแล้วมาตีเลยเรียบร้อยแล้ว น่าจะจบแค่นี้แล้ววันนี้ อันนี้คันเพิ่งเคมมาใหม่อะเนี่ย ไหนว่าเนี่ย โอ้ย นี่ยังได้ตัวครับ แต่ไม่คุ้มหรอกครับ เพิ่งเคมมานะครับ คัน ตีได้กี่วันเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ถอนนะครับเนี่ย ผมเช็คประจำนะครับ โอ้โห เรียบร้อยดี ไวตั้นนะครับเหยื่อค่ายโคราชาครับ ครับเหยื่อจากนานัทนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ครับขนาด 3.3 เซนนะครับ เฮ้ยเสียงสั่นเลยคันหัก ครับผมเต็มปากเต็มคำ <laughs> ตียังได้ตัวนะครับวัดทีแรกแล้วมันติดเลยนะครับ ก็เลยดึงสายมาได้ ไซส์ใหญ่นะครับ น่าจะมี ไม่โลก็เกือบโลนะครับตัวนี้ เรียบร้อยดี คันใหม่ โอเคครับผม ไวตันจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับ ไปไหนกันมาครับเนี่ย
คนละ020ครับ
โอ้โห
แล้วปลา
นี่อยู่ผมเนี่ย
มีแค่เขาลง
เอ้ย
ปลาผมเยอะ
ฮะ โอ้หนักเดี๋ยววางก่อนคนเยอะ
เดี๋ยว ถ่ายรูปยังไงนะ ตรงหน้า
กล้องหน้ากล้องหน้า
ต้องมาไหมถ่ายบอล ถ่ายรูปไหม
โอเคเดี๋ยวจะเอาคันคืนนะพลแล้วที่ขอบคุณมากนะครับ โอ้ ลืม เดี๋ยวเอากลับด้วย นะตัดคันคืนก่อน
วันเนาะ
ลองดูสิทั้งวัน
เตรียมหม้อมาไว้ต้มยำ
นี่ต้มหรอ
เตรียมแผน มันเดินเหนื่อยเพราะเดินไงครับ
ใช่ครับ
มันเหนื่อยเพราะเดินลุยน้ำ ถ้าเกิดมาก็นั่นแหละยืนย้ำนะเดินไม่ไหว
โอเคครับนะพลขอบคุณครับ ลองต้มดูนะครับ นี่ครับผม 1.8 นะครับ 1.8 ครับ โอเคครับ